สวัสดีค่ะ ตอนนี้เซลเนอยู่ตลาดหนองม่วงนะคะ อยู่ลพบุรีนี่เองนะคะ ใกล้ๆนะคะ อยู่ไม่ไกลนะคะ วันนี้ก็มาส่งรถนะคะ Honda Jazz คันนี้นะคะ ให้พี่นิรันดร์นะคะ ก็ลูกค้านะคะ ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาชมบรรยากาศนะคะ ส่งมอบรถกันนะคะ ก็ลูกค้าอยู่ ร้านนะคะ เป็นอนุสรณ์การช่างนะคะ ในตลาดหนองม่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าอยู่งานหนึ่งปีนะคะ ไม่มีประวัติผ่อนอะไรมาก่อนนะคะ พี่ไม่เคยมีประวัติผ่อนอะไรมาก่อนเลยนะคะ ก็ออกรถนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ Honda Jazz คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีประกันภัยพรบนะคะ ก็ลูกค้าก็รีบไปทำงานนะคะ ไม่สะดวกสัมภาษณ์ก็เก็บบรรยากาศมาฝากในคลิปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ